สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้ผมนำเจ้า Mercedes-Benz SLK 200 Kompressor ครับ รหัส R171 ครับ คันนี้เป็นรถปี 2009 นะครับ รถน่าสะสมนิยมมาก ๆสำหรับนักสะสม rare item อีกหนึ่งคันนะครับ ราคาแข็งเป๊กมาก ๆ แล้วครับ ตัวรถของเขามาดูกันนะครับ คันนี้นะครับ รถเนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยไป wrap เป็นสติกเกอร์แบบดำด้านมา เพราะฉะนั้นในเล่มเนี่ยก็ลงสีดำหมดนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีเลยนะครับ ใครไม่พอใจอยากให้เราลอกออก เดี๋ยวเราลอกให้นะครับ แต่ว่าบอกกันไปตามตรงเลยนะครับ สติกเกอร์ภายนอกที่เขาแปะมานะครับ ที่เขา wrap มาเนี่ยก็ค่อนข้างงานค่อนข้างที่จะดีมากอยู่แล้วนะครับ ระบบไฟหน้าเป็นระบบไฟหน้าของโปรเจคเตอร์นะครับ ก็รวมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูงต่างๆ อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ตัวโคมนะครับก็ตามอายุการใช้งานนะครับ มีอาการเหลืองนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของรอยแตกร้าวไม่มีนะครับ จะมีรอยแตกลายงาเฉยๆนะครับ ว่ากันไปนะครับ โลโก้ Mercedes ฝังอยู่ตรงกลางเป็นดาวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กันชนของเขาเนี่ยด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ ด้านล่างแผงรังผึ้งนะครับ สมบูรณ์นะครับ มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงนะครับของเขาจะมีของแต่งคือเล็บหมีนะครับที่เห็นอยู่ 2 ฝั่งนะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยดูมีความดุดันมากขึ้นนะครับอ่ะตัวล้อกันบ้างครับ ล้อคันนี้มาพร้อมกับตัวล้อ 17 นิ้วนะครับ ซึ่งไปทำตัวล้อเนี่ยเป็นสีดำเงามาเรียบร้อยนะครับ ปียางนะครับเป็นปี 2021 ได้ยางมิชลินนะครับ ดอกยางติ่งยางยังคงมีอยู่นะครับ สมบูรณ์อยู่นะครับอ่ะกระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ปรับองศาได้พับได้กางได้หมดเนี่ยแอบมีเห็นรอยพองบ้างนะครับ จากสติกเกอร์ที่เขา wrap มานะครับ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวกระจกหน้าสวยงามนะครับ ตัวยางคิ้วขอบต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีรอยขาดเลยนะครับ สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาของเขานะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าการเปิดปิดสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เสียงนะครับ เวลาเราขับรถที่เป็นรถเปิดประทุนเนี่ยจะมีเสียงของเขาอยู่แล้วในส่วนของหลังคาที่ขยับเขยื้อนได้เล็กน้อยนะครับ คันนี้ถือว่ามีน้อยมากๆนะครับ บางคันเสียงดังมากนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเสียงเบานะครับอ่ะมาดูทางด้านท้ายนะครับ ตัวเสาวิทยุต่างๆ เป็นเสาเดิมโรงงานเลย จะเป็นแบบนี้ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ไฟท้ายที่เห็นตรงนี้ที่เป็นรมดำเนี่ยเจ้าของเก่าไปติดสติกเกอร์ที่เป็นรมดำมานะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันล้อกันไปทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านที่ wrap มา ตัวล้อที่ทำเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไฟท้ายที่เป็นรมดำเนี่ย SLK 200 นะครับ โลโก้ Mercedes ไฟเบรกรุ่นที่ 3 ครบครับ แล้วก็ด้านท้ายของเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับ และก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ปลายท่อเป็นปลายท่อคู่เดิมโรงงาน ตัวตูดเป็ด ducktail มีมาให้เรียบร้อย พอเปิดมาแล้วนะครับ หลังคาเวลาเราเปิดประทุนหลังคาจะโดนเก็บอยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็ใส่ของได้ เรียกว่าไม่ได้เยอะหรอกนะครับ ในส่วนของรถสปอร์ต 2 ที่นั่งนะครับ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนกับแฟนนะครับ ก็ใช้กระเป๋าเดินทางเนี่ยใบเดียวกันสามารถใส่ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวสติกเกอร์โรงงานสติกเกอร์มือเปิดต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวโช้คฝาท้ายยังคงทำงานได้ดีหมดนะครับ คิ้วยางขอบยางนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มีรอยแตกตรงนี้นิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่ทุกอย่างมีของเบิกใหม่หมดครับ มาดูภายในกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เปิดประทุนอยู่ เดี๋ยวก็มาดูภายในกันเลยมา ภายในของ SLK คันนี้ครับ ที่เห็นว่าภายในสวยแบบนี้คือเป็นตัวฝาร่องตัวสุดท้ายแล้ว ก่อนจะเปลี่ยนโฉม ภายในได้เป็นแบบดำแดงนั่นเองนะครับ หนังดำเดิน stitching เป็นสีแดงนะครับอ่ะกุญแจน้ำเต้าเสียบบิดนะครับสตาร์ทติดทันทีตัวเบาะ seat ที่ memory เอาไว้นะครับ ก็ขยับนะครับ กลับสู่จุดที่เรา memory เอาไว้ล่าสุดนั่นเองนะครับ เลขไมล์ก่อนเลยครับ รถปี 2009 นะ กับเลขไมล์เพียง 120,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ภายในยังคงสวยงามสมบูรณ์ หมดทุกอย่างอ่ะนิดเดียวเท่านั้นตรงกระปุกเกียร์นะครับ จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มี paddle shift ให้ change เกียร์ด้วยด้านหลังนะครับ คันนี้ประกบมาคู่กับเกียร์แบบ 5 speed auto นะครับ การปรับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าลงนะครับ ขึ้นนะครับ ออกนะครับ เข้านะครับ ยังทำงานได้เป็นปกติเลยนะครับ cruise control เป็นก้านที่อยู่ด้านบนนะครับ ก้านไฟเลี้ยวก้านปัดน้ำฝนต่างๆ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ระบบไฟหน้ามี auto ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดไฟหน้าแบบ auto นะครับ ไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกท้ายมาครบนะครับ มือเปิดแผงประตูนะครับ ลักษณะของตัวหนังนะครับ stitching ที่เป็นสีแดงทั้งคันนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ไฟเก๋งยังติดอยู่ 2 ดวงปกตินะครับ ช่องแอร์นะครับยังไม่มีอาการแตกหักนะครับ ตรงกลางตรงขวาแล้วก็ตรงซ้ายเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวจอมัลติมีเดียของเขาเป็นจอแบบ touch screen เปลี่ยนมานะครับ คันนี้เปลี่ยนมานะครับ มาพร้อมกับกรอบตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มาคู่กับในส่วนของกล้องถอยด้วยนะครับ ใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้องถอยมาให้เรียบร้อยมีตัวกะระยะมาให้นะครับ ดีมากนะ โอเค ปุ่มปลดล็อกล็อกรถ Parking Sensor เปิดปิดได้ แล้วก็ในส่วนของ ESP นะครับ ควบคุมการลื่นไถลต่างๆ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ระบบแอร์รถคันเล็กมากนะครับ ห้องโดยสารเล็กมากนะครับ แต่ว่าแอร์เนี่ยยังเป็นแอร์แบบแยกโซนขวาและซ้ายนะครับ อิสระเลยนะครับ ในส่วนขององศา แต่แรงพัดลมเนี่ยใช้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ เท่ากันนะครับ Power Wallet ที่ชาร์จบุหรี่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เก๊ะเก็บของเก๊ะเก็บเขี่ยบุหรี่มาครบนะ ลืมบอกไปนี่เช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับ SLK R171 ส่วนใหญ่จะกรอบและแตกกันนะ ส่วนใหญ่นะที่วางแก้วตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่คันนี้เนี่ยเห็นไหมครับ สมบูรณ์เลยนะครับ กดเบาๆเด้งออกมานะครับทำงานเป็นปกติเลยนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากนะ เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลค่อนข้างดีเลยนะครับ หัวเกียร์จับกระชับมือครับ ตำแหน่งเกียร์มีแค่ 4 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ สามารถ change เกียร์ผ่าน Paddle Shift ได้ หรือว่า change เกียร์ผ่านหัวเกียร์นะครับ ปัดซ้ายปัดขวา change เกียร์ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่มี 3 โหมด มี manual มีสปอร์ต แล้วก็มี comfort นะครับ MSC นะครับ ปุ่มเปิดปิดในส่วนของประทุนนะครับ ดันหน้าดันถอยหลังนะครับ เปิดปิดได้ตามนิ้วของเราเลยนะครับ สังเกตว่าการทำงานของเขาถ้าระบบเปิดหรือปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกระจกเนี่ยจะขึ้นสุดนะครับ ถ้าขึ้นยังไม่สุดเนี่ยนะครับ เราก็สามารถกดย้ำไปได้นะครับ จนกว่าจะขึ้นสุดนั่นเองนะครับ ทางด้านขวาการปรับกระจกมองข้างนะครับ พับกระจกนะเห็นไหมขวาซ้ายนะครับ กระจกพับกระจกกลางเป็นปกติ การปรับองศาก็กดด้านขวาให้ไฟขึ้นนะครับ หรือด้านซ้ายให้ไฟติดนะครับ แล้วก็ปรับซ้ายปรับขวาเดินขึ้นลงได้หมดนะครับ เบรกมือ ยังเป็นแบบเบรกมือแบบ manual อยู่นะครับ ก็จับถนัดมือนะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ส่วนเก๊ะเก็บของไม่ว่าจะเป็นเก๊ะตรงกลางที่เท้าแขน หรือว่าเก๊ะด้านหลังนะครับ สามารถเก็บของได้ 2 ที่นะครับ รวมถึงตรงเก๊ะนะครับ ที่นั่งคนนั่งข้างด้วยนะครับ ก็พอประมาณนะครับ ในส่วนของการเก็บของนะรถสปอร์ตนะครับ อย่าเอาของไปเยอะพะรุงพะรังนะครับ ก็สามารถเก็บของได้เนี่ยพอสมควรอยู่แล้วนะครับ นะตะเก๊ะกลางนะครับ ใช้แรงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังปุ๊บ นี่มีน้ำ2ขวดวางไว้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้สวยงามนะครับ ถือว่าการเวลาไม่สามารถทำอะไรเจ้าคันนี้ได้นะครับ เพราะว่าสภาพด้วยภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยยังคงดูสวยนะครับ เรียกว่าถ้าไม่ได้การดูแลรักษาจากเจ้าของเก่านะครับ สภาพไม่ออกมานิ้งขนาดนี้นะครับ อ่ะเครื่องยนต์ของ SLK 200 คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรนะครับ หรือ 1,800 ซีซี Kompressor นะครับ จับคู่กับเกียร์ 5 สปีด แรงม้าของเขาณสมัยนั้นนะ แรงม้าอยู่ที่ 163 ตัวด้วยกัน ก็ถือว่าปื๊ดปาดมากนะสมัยนั้นนะครับ แต่ว่าณวันนี้นะครับ ไว้ขับเฉียวๆ ขับโฉบๆ ขับเท่ๆ เอา feeling พอนะครับ ดูสภาพตัวถังก่อนนะครับ แก้มด้านซ้าย แก้มด้านขวา น็อตเดิมสีเดิมแห้งๆ ไม่มีรอยแกะเลยนะครับ รวมถึงฝากระโปรงต่างๆนะครับน็อตเนิร์ดเนี่ยเดิมแห้งๆเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนยังเป็นแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานหมดนะครับ สติกเกอร์โรงงานเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ หน้าเครื่องนะครับ รอยพับ นะครับของเขานะครับฝากระโปรงหน้าสวยนะครับสีด้านๆแบบนี้ถูกต้องหมดแล้วนะครับโช้คฝากระโปรงหน้ายังทำงานได้ดีแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะครับดูแลง่ายนะใช้อะไหล่ควบคู่ได้กับเครื่องยนต์หลายตัวที่เป็นฝาร่องแบบเดียวกันนะครับลูกลอกสายพานมูเล่หน้าเครื่องท่อยางท่อน้ำต่างๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับกระปุกนะครับน้ำ ตัวคูลแลนต์นะครับยังคงสวยใสอยู่เลยนะครับมีเปลี่ยนมาแล้วนะเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วปี 65นะครับเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของแผงหม้อน้ำต่างๆหน้าเครื่องพัดลมทำงานได้ดีนะครับคานหน้าเดิมเป๊ะเลยนะครับสติกเกอร์มอก.ยังสวยอยู่เลยนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับก็ใครที่อยากจะมี SLK 171 เอาไว้เก็บขับเล่นๆเอาไว้สะสมนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับแล้วก็การดูแลรักษาผมเชื่อว่าเข้าได้ทุกอู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคาการ service ต่างๆนะครับรวมถึงเครื่องยนต์เกียร์ต่างๆเนี่ยซ่อมจบแน่นอนไม่งองแงแล้วก็ไม่จุกจิกครับ SLK 200 R171 Kompressor คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ฝาร่องแล้วนะครับตัวรถเนี่ยปี 2009 กับเลขไมล์เพียง 120,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นราคานะครับ 989,000 บาทนะครับ 989,000 บาทนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับใครเครดิตดีเนี่ยก็สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้สูงถึงประมาณ 850,000 บาทนะครับใช้เงินออกรถประมาณแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผ่อนชำระง่ายๆประมาณ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดกับตัวรถนะครับหรือรายละเอียดการผ่อนไฟแนนซ์ต่างๆถ้าอยากจะดาวเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับสอบถามเข้ามาครับ 095 000 5555 นะครับ 095 000 5555 นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในส่วนของ YouTube TikTok Facebook นะครับมีทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับวันนี้ผมลาก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.